สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ
ในสถานการณ์ไม่ปกติแบบนี้
แล้วมาหาอะไรเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่า
ภาษาอังกฤษไหวไหม
จัดมา
สีเหลือง
Yellow
หกโมง
เย็นแล้ว
แฮ่
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรายงานมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศค่ะ
วันนี้มีคณะศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสามมานิเทศติดตามการเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านได้สอบถามปัญหาและให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ โรงเรียนของเราขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง โรงเรียนของเรายังมีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น โดยปฏิบัติตามมาตรการสบคอย่างเคร่งครัด มีการตรวจวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์วันละสองครั้ง หนึ่ง วัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ภาคเช้าก่อนเข้าโรงเรียน สอง วัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้องเรียน หลังจากกิจกรรมหน้าเสาธง สำหรับวันนี้สถานการณ์ยังเป็นปกติ หนูขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ กวิศรามาสรัตน์รายงาน
ขอใหม่ที่หนึ่ง
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
มีด
อีโต
ผ้าห่ม
โตโต
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้
ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
สำหรับวันนี้
พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Wow.